ชื่อเดิมหรือชื่อเก่าของจังหวัดระยองคือ รายอง มีข้อสันนิษฐานหรือแนวความคิดหลายอย่างถึงที่มาหรือต้นกำเนิดของคำว่าระยอง แต่มีอยู่สองข้อสันนิษฐานที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือและได้รับการยอมรับ โดยข้อสันนิษฐานแรกเชื่อกันว่าคำว่าระยองอาจจะมาจากภาษามลายู เนื่องจากในสมัยโบราณมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใช้ภาษามลายู อยู่กระจายทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลุ่มคนเหล่านี้ทำอาชีพประมง และชอบตั้งถิ่นฐานตามปากแม่น้ำ โดยสันนิษฐานกันว่าระยองอาจจะมาจากคำว่ากัวลาลายาหะ ซึ่งแปลว่าปากแม่น้ำซึ่งมีพื้นดินเป็นดินโคลน ต่อมาเมื่อระยองถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของไทย จึงอาจจะมีการลดรูปกร่อนคำหรือเปลี่ยนให้เข้ากับการใช้ภาษาของคนไทย ทำให้จากคำว่าลายาหะกลายเป็นระยองในท้ายที่สุด ข้อสันนิษฐานที่สองคำว่าระยองอาจจะมาจากคำว่ารายองที่แปลว่าเขตแดน ในภาษาชองของคนชอง ซึ่งเป็นหนึ่งในชาติพันธุ์ที่อยู่ในภาคตะวันออกของไทย หรือคำว่ารายองนั้นอาจจะแปลว่าไม้ประดู่ โดยสันนิษฐานจากการที่มีวัดประดู่ซึ่งเป็นวัดโบราณในเมืองระยอง ซึ่งระยองในสมัยโบราณอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีไม้ประดู่ขึ้นหนาแน่น จนคนชองเรียกบริเวณนี้ว่ารายองก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน แต่ก็มีอีกข้อสันนิษฐานว่าระยองไม่ได้มาจากภาษามลายูหรือภาษาชอง แต่มาจากคำว่ายายอง ซึ่งยายองอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกๆที่ทำมาหากินในพื้นที่ จนทุกคนรู้จักซึ่งคนทั่วไปอาจจะเรียกพื้นที่บริเวณนั้นว่าไร่ยายอง แล้วสุดท้ายก็ถูกลดรูปถูกกร่อนคำหรือเรียกเพี้ยนกลายเป็นคำว่าระยองแทน